คุณจะเรียนระดับไหนมาไม่จำเป็นวันนี้เรามาเป็นพื้นฐานเดียวกันหมดเลยนะครับเราก็จะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หมด และที่ผมมาสอนนี่ไม่ใช่ว่า คุณจะได้อย่างเดียวผมก็ได้ด้วยได้ด้วยอะไรครับได้ที่ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถึง กระถางสร้างสรรค์นะครับ เราจะมาเริ่มเกริ่นกัน เรื่องง่ายๆก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ก่อน นะครับเพราะว่า สังคมเราวันนี้ก็คือเรื่องทุกเรื่องก็คือเราขาดความสร้างสรรค์ นะครับความสร้างสรรค์ก็คือสิ่งที่มัน สร้างขึ้นมาแล้วเป็นในแง่บวกนะกันบ้างมีอะไรก็ถามได้นะครับเราจะมาเริ่มแรกนะครับเริ่มแรกเราจะมาพูดถึงเรื่องเพราะถ้าเราจะปั่นกระดาษเพียวเครื่องมือเหล็กไหมครับเพราะว่าผมเคยแล้วประสบการณ์มีเราปั่นกระดาษเป็นเพียวโดยที่
ค่ะเดี๋ยวขยี้เสร็จแล้วอาจารย์ สาธิตวิธีการใส่กาวนะคะ
แค่ไหน
ใช้สายตาประเมินนะคะ
กาวเป็นตัวประสานทำให้เกิดความเหนียวขึ้นนะครับกาวนี่
ลักษณะออกมาจะยังไงบอก
เดี๋ยวผู้ช่วยอาจารย์น้องแนนนะคะจะช่วยดูแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่จากเรดิโอก็จะช่วยดูด้วยนะคะ
ขนาด
ขยำขยำใช่ไหมคะอาจารย์
ถ้า บอกว่า อยู่ก็เอาน้ำประสานหน่อยครับให้เขาละลาย
ให้ดินสอพองมันแตกให้มันละลายเอาน้ำช่วยก็ได้นะคะพี่ นี่แหละ
ตอนสงกรานต์นะครับ
ต้องรีบนะครับค่อยๆนวดไปค่อยๆนวดไป เดี๋ยวอันไหนไม่ทันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับ เรื่องสัดส่วน ทำให้เนื้อดิน
จะอร่อยแล้วค่ะ
อาจารย์ ผู้เข้าอบรมบอกว่ามันจะอร่อยไหม
เรียนแล้วนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเดินไปทีละโต๊ะนะคะ เดี๋ยวคุณเตรียมสามจะเดินไปทีละโต๊ะ ทำไมอ่ะพี่ อ๋อเพราะว่านวดกันทุกคืนใช่ไหมคะ เอาแล้วที่ยืนอยู่นี่คือยังไงคะเนี่ย กองเชียร์ให้กำลังใจนะคะ นี่แต่ว่าเนื้อมันเริ่มเป็นแบบเย็นแล้วต้องใช้เวลา
โอเคเลยเนี่ยแหละ
เริ่มดูดีขึ้นจากเมื่อกี้เยอะเลยนะคะ เป็นเทคนิคนะคะเนี่ย นะคะ
น้ำมันมะกอกเพื่อไม่ให้มันจะติด ถ้าเราไม่มีน้ำมันมะกอกตอนปั้นเราอาจจะใช้ครีมทาผิวก็ได้นะครับเป็นการ
พี่สงกรานต์บอกว่า นะคะ ไหวอยู่นึกว่า คะ
ดูทุกกลุ่มน่าจะโอเคแล้วนะครับทุกกลุ่มหน้าปั้นก็เอาขึ้นมาปั้นแต่ละคนเอาสักกำมือนึงพอลองดูกำมือเนียนถ้าเราใส่แป้งเยอะมันจะออกขาว
ใช่ ค่ะ
นะของผมเนี่ยทำจากบ้านแป้งน้อยก็จะออกดำหนังสือพิมพ์ไม่เยอะเป็นแผ่น อย่างนี้จะดีกว่าอย่างขาวๆจะ
นะคะ นี่คิดเผื่ออนาคตนะคะผมมือให้ด้วยนะคะไม่ได้คิดเฉพาะผู้อ่านแต่คิดถึงลูกหลานเหลนหลนของผู้อ่าน
อีกอย่างหนึ่งสามารถให้เด็กใช้ได้เด็กได้เพราะว่าเขาจะไม่มีสารเจือปนใดๆนะครับ และคุณสมบัติเราตีกับดินญี่ปุ่นได้เลยตัวนี้ ที่ขายตามห้างเนี่ยครับเราทำสู้เขาได้เลย ถึงบอกว่าที่วันนี้มาสอนก็คืออยากจะสอนเรื่องของการหาวัตถุดิบเรื่องลดต้นทุนของเราเท่านั้นเองนะบางคนอาจจะ มี ไอเดียใหม่ในการอาจจะใช้แป้งมันผสมกับอะไรก็ลองดู
มีค่ะ ค่ะ อันนี้สมมุติว่าเราเอาดินที่เราได้เมื่อกี้หนังสือพิมพ์เราก็ไปตากแดดสัก2 วันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำนกคู่ ดูนะคะว่า
ลองขัดไปเลยครับขัดไปเลยไม่ต้องไปดูว่าหน้านกคู่จะอยู่มุมไหนให้ขัดให้เรียบก่อนแล้วเราค่อยมาดูหน้านกคู่เราว่าเราอยู่มุมสักนิดนึงเวลาเราสัมผัสงานจะได้ไม่หยาบเกินไปนะครับ แล้วลูกหมูก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ค่อยๆขัดไม่ต้องรีบนะครับ ขัดทุกด้าน เดี๋ยวคู่ใครตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ต้องน้อยใจนะครับเดี๋ยวพอเพ้นออกมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะเหมือนกันนะแล้วก็จะมีความแตกต่างที่กันได้อยู่ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ภาพนิ่งมาด้วยนะ มันจะติดกันแต่ไม่กันน้ำ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้พอแห้งเสร็จตัวนี้แห้งเสร็จก็จะเป็นยางเคลือบอีกทีหนึ่งกันน้ำสามารถเอาซื้อมาซักมันก็จะติดทนนาน20 ปี 50 ปีได้นะครับวัตถุดิบตัวนี้ นะครับ ก็หาซื้อได้ที่เครื่องเขียนนะครับก็ได้นะครับ ส่วนมากเบอร์ที่จะใช้ก็คือเบอร์ 12 เบอร์ 10 เบอร์ 6 เบอร์ 4 นะครับเป็นเบอร์คู่นะครับพู่กันกลม ที่จะมาใช้ นะครับ ก็จะมีแจกที่โต๊ะแล้ว นะครับคนละ2ด้านเลยก็คือเบอร์ 10 กับเบอร์ 4 นะครับถือไว้เลย
ขึ้น
เนื้อกระดาษเพียวๆจะดี
อ๋อ ตอนนี้ก็ทาเลยนะคะอาจารย์บอกไม่ต้องกลัวชิ้นงาน ไม่ลองเหรอพี่ อ๋อ ปกติพี่ปั้นอยู่ที่บ้าน ตรงนี้พี่ปั้นไม่ได้ อย่าบอกนะว่าเซ็กโสมาก นะคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าโอ้โหมีผู้ชายนะคะสองท่านในนี้
เลยต้องเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไร
ต่างกับอีกท่านหนึ่งเป็นสุภาพบุรุษนอกนั้นเป็นสุภาพสตรีหมดเลยนะคะคุณพี่อะไรนะคะ ดูพี่ชิงชัยกับพี่สงกรานต์นะคะ
ตอนนี้พอเราลงสีพื้นเสร็จงานเราก็เหมือนเสร็จแล้ว 20% แล้วนะครับ
อ่านเรื่องนี้ทุกวันก็เหมือนว่าได้อ่านแบบมีความรักทุกวันอ่ะ นะคะ แต่ดีนะคะ แหม ไม่ได้บ้ายก
ได้ครับได้
พี่ชิงชัยเหมือนแพนด้านะคะจากนกฮูกนี่จะเป็นหมีแพนด้าแล้วนะคะพี่เหมือนมาก
อันนี้ไล่ soft ของสุดนี่เขาเรียกว่าไล่สี soft ไล่ที่เข้มมาก่อน จะแตกต่างกันของใครของมัน
นี่ดีนะไม่เป็นเขียดตะป้าบ